ผมได้ตัวหนึ่งไอ้เต้ยได้ตัวหนึ่ง
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
ไอ้แซมนี่หั่นมาแล้วนี่หรอ
ไม่ไม่ได้อยู่ครับ
ฮะ
หั่นมาแล้วดิ
วันนี้อยู่กับครัวคุณอ้วน
ทุกคน
<laughs> เฮ้ยรายการใหม่นะนี่
วันนี้จะแกงอะไร
<laughs> แกงหนู ว่าทำอะไรกินไว้เต้ยหนูเนี่ย
คั่วคั่วสองตัวย่างสองตัว
ฮะ
คั่วสองตัวย่างสองตัว
คั่วสองตัวย่างสองตัว
เฮ้ยจะคั่วหมดเลย
คั่ว
คั่ว
ย่างหมู
หมดเลยดิ
มาเลยหมูย่างแล้วเนาะ
ไม่โอ
เออหมูย่างอันนี้คั่วมาเลย
เออ
คั่วหมดเลย
นั่นแหละคั่วไป
ผ่าท้องเลย
เต้ยจัดการเลย
แน่
ไอ้แซมพาอะ
ผมทำไม่เป็นเหรอ ว้าได้หนูมา มีหนูสี่ตัว
อยากกินหนูสะพอนปากเลยเนาะ
เออ
เอ๊ะ
ปกติมันอาจจะมีหลายกว่านี้แต่พ่นตรงนี้
เอ๊ะ ตื่นรถจะสั่นไหมเนี่ยฮะ ตื่นรถจะสั่นไหมจ๊ะ
โอ้ยทีเด็ด
ฮะ
วันนี้พาน้องสาวมานอนด้วย
น้องสาวตื่นรถจะสั่นไหมวันเนี้ย
โอ้ยอย่ามาหาสันแถวนี้
เราจะนอน เราจะนอนก่อนชาวบ้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขอขอ test โชว์ก่อน
โอ้แน่นเปี้ยแน่นเปี้ย
ไหนยกไหน
หามาสันหน้าวัดที่
ยกสองคนดิ โอ้โอ้โอ้อยู่งี้เลย
เออ
<laughs> กว่า
สบาย
อยู่งี้แล้วอ่ะ ฮะไหนไหน test เข้าเข้าไป test ข้างในกันดิ
ลองสันวัดสันนี้เลย
ฮะ
มันมันไม่มีเสียงเหมือนเหมือนอย่างนี้หรอ
ไหน
เออ
เดี๋ยว test
ไม่มีเสียงอันนั้นมันเงียบกริบ
อ๋ออื่นอื่นเลยย้ายมามานอนรถ
ไอ้ของผมเลยว่าพี่
ไหน ยกหน่อยดิ
เอาเอา
เออ
เอาขวดแม่มันใส่กันแล้วของผมไม่เป็นไรอ่ะไม่งงไหม
เออ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ต้องต้องโยกอย่างนี้อินออดอินออดเลย
ใช่ไหมดึกๆเองลุกมาเยี่ยวก็เอาขวดไปมัดใส่ถือมาท้ายเลย
ลิลลี่สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อย ไหนไหนสวัสดี เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี คิดถึงอย่างนั้นนี่
ชัดเลย
เอาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเลยเร็ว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 
ไอ้แซม
ฮะ
ได้อย่างนี้บอก
พี่คิดถึงเองกันนี่ ฮะเต้ยมอบความรักลิลลี่ดูหน่อย มอบความรักดูหน่อยทีนึง
อืม
ทีนึงทีนึง
เดี๋ยว
ทีนึงไง
ไหนแก้ผม
เอ๊ะ ไหนแก้วเองวะ หาแก้วเองวะ มอบความรักก่อนทีนึง
เออ
เร็วอะ ไม่ไม่มีหนูนี่ไม่มาเลยนะ แม่งมีหนูแม่งเห็นหน้าเฉย
อ้าว กินมะขามไหม แม่ผมละลายนั่นนี่ละลายอยู่บ้านตะมุนอ่ะ
ฮะ ใช่ไหม
เออ ขี้เตกเลย
มะขามไม่กินกินเราดีกว่า
อืม เลิกพูดเลิกพูด <laughs> นะเดี๋ยวมาดูเขาทำหนูกันหน่อย
ถ้าหนูเลี้ยงเหม็นนั่นแหละถ้าทำอย่างเงี้ย
เหมือนเนี่ย
เหม็นเลย
คิ้วเลย
นี่นี่เคยทำแล้ว
ทำอะไร
ทำหนูหนูเลี้ยงอ่ะเอามาถอนขนอย่างเงี้ยเหม็น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เหมือนกันหรอ
ไม่เหมือน
หนูเลี้ยงเขาต้องทำไงอ่ะ
หนูหนูเลี้ยงต้องถอนขนให้สะอาด
อันนี้เอาออกนะ
เอาออก
อันนั้นคืออะไรอ่ะ ฮะ
ที่ทำครั้งแรกนะนี่ที่พูดเลยนะที่ทำครั้งแรก
ใช่เหรอ
แค่นี้นะ
อุ้ย
อะไรวะ
ตกใจมันคิดว่าคิดแต่ว่า
สัตว์เด้ ไอ้แล้วปูกระดองมันไม่เอาออกหรอวะ
เอาผ่าออกเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
อืมว่าทำไม
ไม่รู้หรอกทำไม่เป็นเลย
เราถ้าไม่มีคนกิน
แม่ก็ให้ทำแบบนั้น
มือทำไม่เป็น
แล้วคนทำเป็นทำไมไม่มาทำตู
ไอ้ทำยังไง
โอ
สาขา
ทำไม่เป็น
โอ้อะไร
้อา
เอ๊ะ เอ๊ะ
ผมก็ทำไม่เป็น
อื่นทำเชิง
โคจะบอกมัดเอ้
อื่นทำเชิงนะ
ย
ไอ้ทำคือนะ
ไอ้ที่เขาปล่อยมันมันจะบ่นที่อะไรเรื่องของมัน
โคจะ โคจะบอกมัดเอ้ยอ่ะ
ผิดพลาดไหมนี่
เสียหายเลยดิ
อ่ะเดี๋ยว
ว่าขนเหลือเต็มเลยเหรอ
ฮะ
คนทำขนหนูอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวมันเพราะว่าอันนี้เอาไว้ให้น้ำมันมันร้อนด้วยไงเวลาร้อนมันก็ลวกขนด้วยนะ
ไหน
อันนี้น้ำมิมทำดิ ไม่ใช่นี่
อืมนี่ทำหมด
ไอ้เต้ยทำสาม
ว้าวเซตติ้ง อันนี้รายการครัวคุณอ้วนนะ
วันนี้
ถ้าไม่มีหนู
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้งไปครับ
ไม่มีหนูไม่นอนใช่ไหม
อ่ะ
ฮะ เอ้ยรายการนี้เสนอตอนแดกได้ก็แดก
แดกไม่ได้ก็เททิ้งไปครับ
<laughs> เออนี่แหละตอนนี้ครับ <laughs> แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้งเนาะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยคุณอ้วนว่าไงวะ
ทำให้กินแล้วอย่าพูดเยอะนะครับอร่อยไม่อร่อยอร่อยไม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะครับ
วันนี้ คุณอ้วนว่าไงวะ
อย่าอย่าอย่าทิ้งไม่เอาผมจะเอาไป
เจ้าของรายการ
ว่า
<laughs> มึงได้ทำอะไรมั่งเนี่ยฮะ
ว่ามันกูไม่ได้ทำอะไรหรอกแซม
พ่อครัวเยอะเหรอ ฮะ
เออกูเดินขนาดนี้มึงว่ากูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ทำอะไรหรอก
ปล่อยเจ้าของรายการอื่นเดินวนอื่นทำตัวมันยุ่งนะ
ว่าเออกูไปตัดทำที่ปิ้งมา
อ๋อกูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ
น้อยใจชิบหายเลยทีนี้เอามีดฟันคอจริง
เด้ เอ๊ะ
ว่าเมื่อกี้มึงเอามีดฟันคอกูไอ้วะ
ฮะ
ไอ้วะกูสับดูกูอยู่ดีฟันคอได้พี่ได้เดี๋ยววะเลย
ฮะ
อ่า แซมไปดูข้าวดิพอไหม
ไหนกี่กี่กี่ไปไป
นะมันอยู่
ใส่
ไหนไปดู
ในนั้นเลย
ใส่ถ้วยหนึ่งอ่ะถ้วยใหญ่อ่ะ
ไหน ไม่พอล็อกใส่เอามาอีกใส่อีกวะ อีกนิดนึงวะ ไม่พอหรอก ใส่อีกเอาไปเอาเอามาใส่อีกวะ
ไม่ต้องละเอียดมากนะ
ไม่ต้องเรียนมาหรอก
มันอีกครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ใส่น้ำอีก
อย่างนี้เนี่ย
โอ้นี่เดี๋ยวจานที่โอ้ บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยว่ะ คือนั่งเงียบเลยว่ะ จาน
ไข่เนาะ
อย่าว่าไข่
ไข่เรื่องว่าน
คนมาหลายนี่ไข่เลย
ไข่เนาะ
เจ้าบ่ได้ซื้อคอยว่าแล้ว
จากหมอก็ได้
ฮะ
จากหมอก็ได้
คอยว่าต้องเจ้าต้องไปซื้อก่อน เห็นหรอ
มึงใส่ไว้ปล่อยน้ำด้วย
เดี๋ยวว่า
มันกั้นเลย
<laughs>
อีเขาแล้ว ปรุงเลยเร็ว
โอ้ยมาสชาติเจริญทรัพย์นู
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับพูดอย่างนี้ป่ะ
<laughs> โอ้มีหมูมาย่างด้วย
สวัสดีครับผมเต้ยดันนะครับเต้ยดัน
โอ้มีหนูย่างด้วย
พรุ่งนี้ลาเลย
ล้างทำไมตู่ ไง
ใช่ไหม
ดันเบิดมือ
เฮ้ยวันนี้รายการอาหารเราทำไมยิ่งใหญ่เหลือเกินวะ ฮะ มันยิ่งใหญ่เนาะ
นี่เห็นไหมพอทำอย่างนี้ปุ๊บคนนอนบ่อเยอะทันทีเลยเห็นไหม
ฮะ เออ
กับกับ
ปึ๊บแล้วพอนอนบ่อเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะ
พอพรุ่งนี้ปุ๊บคนนอนบ่อเยอะเราทอดไข่กับปลาป๋อง
เออ ปลากระป๋องเนาะ
<laughs>
เป็นไรบ้านบ้าน
แล้วทุกคนก็จะหนีกลับไป
เออ
บ้านพี่บ้าน
บ้าน
เอานี้กลับอีกก็ย่างหมูกินอีก
ใกล้อยู่
เออ
อันนั้นมันเป็นปัญหา
อะ
อันนั้นมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า
โทรหาไอ้เซ็กด้วยเหรอ
คลอดคลอด
เออไอ้แซกอยู่ไหนวะ
คลอด
มันไปเทดินบ้านเมียมันไม่ใช่มันจมอยู่คนเดียวนี่
เออไม่แล้วไอ้หิ้งพอน
พี่ก็จุ่ม ไปลง
เออไอ้เต้ยโทรหาไอ้แซกไป
อยู่หลังบ้าน
ผม
ให้มันกิน
พรุ่งนี้อีก
อย่างเยอะนะนี่ ไอ้หิ้งโทรหาไอ้แซกไป
เอาทุกวันอ่ะวันละเที่ยวอ่ะถ้าเป็นหน้าดินอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
ให้มันมากินด้วย
มันไม่ไกลเลย หลังบ้านน่าจะประมาณสิบเที่ยวได้มั้ง
นะเดี๋ยวขอย่างกัน
แล้วให้เต้ยประสาทซิ่งแวบไปดันให้ให้เราเขา
ผมเนี่ยหมูใช่ไหม
วุ่นวายดีกว่าอยู่กับแซมสองคนหรอก
เดี๋ยวไปเอาไอ้
ไอแซมมันโลกส่วนตัวเนอะถึงเวลาไอ้ยิงอยู่คนเดียว
วัว เดี๋ยวไปเอาไปเอาวัวตะเกียบมาไหม วัวตะเกียบ
ไปแดะมาเอาหกโลตะตุ้งไปแดะมา
ไม่ต้อง ใส่ถุงปุ๋ยมาได้
มีวัวไหมมีวัวไหมฆ่าแม่งเลย
ฮะ ได้เต้ยตีไม้กิน
มีปลุยไหมมีปลุยไหมยิงคอวัวเลย
เออ
ไอ้เต้ย
ไอเต้ยสาขาตีหมากินนะ
เฮ้ยนี่นี่บ้านบ้านตาอะไรวะตาสมุนหรือเปล่า
ในป่ายาง
เดี๋ยวแกดูคลิปผมเดี๋ยวแกก็มาเมาะเนี่ย
ไม่ยากหรอกถ้าแกให้อ่ะ
เอ้ยเอ็งกิน
ถ้าแกไม่ให้อ่ะตีเลย
เอ็งกินหมาไหม
ก็เอามาทอดไว้ตอนเช้า
ไม่กินลิ
กินแต่เธอเท่านั้น
เฮ้ยแล้วก็
อืม
ค่ะ
อีกแล้วหวานตลอดเลย
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็จะเลย
เดียวมักไฟ
ไม่ลองลองทอดมาแล้วเอามาทิ้งไว้แล้วบอกกระตุ้งไม่รู้
เออ ไม่แต่ตุงมากินจนคลายติดเลยเนาะเนาะถ้าแกกิน
เนื้อเนื้อเนื้อทอด
ฮะ
เนาะ
กินให้หมดปุ๊บแล้วค่อยบอกว่า
เนื้อหมา
เนื้อหมา
เรื่องเรื่องอื่นวางเพนนะ
ไม่ไม่อย่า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 ไปทำแบบนั้นมันบาปดิ
<laughs>
โอเคฆ่าหมาก็เป็นแล้วกฎหนึ่งแล้วบาป
นะบทบทบทจะเป็นคนดีก็เป็นคนดีเฉยเลย
ไม่กดหนึ่งดอก
แล้ว
ยามมึงจะชั่วมึงก็ชั่วแบบโอ้โห
ครัวจะลงกูไหมวะ ทาสหมาทาสแมวอ่ะ <laughs> จะลงคลิปไหมเนี่ย ทาสหมาทาสแมว
ผมเลยพูดหยอกเล่นกันเฉยๆนี่
เออหยอกเล่นเนาะ
เนาะ
ไอเต้ยมันฆ่าจริงๆไอเต้ยอ่ะ
เฮ้ย มันมันเป็นมันเป็นความสุขเล็กๆ
กลัวมันจะไปกลัวทำไม
เออ
น้อยๆ
ดูหน้าตาเอาหน่อยจริงจังใช่ไหม
เออ โซ่บ้านโกรธอย่าดูนะ
เก๋
โอ้
<laughs> อะไร
ตีหมาแพงกว่าตีคนเลย
เอ็งเอ็งเอ็งได้เก็บ
นี่
ตีหมาติดคุกอีก
ผ้าคีริ้วขึ้นมาไหม
ตีหมาติดคุกด้วยเลยเนี่ย
นั่นแหละอึนับคนติดคุกเลยนะ
มือตีเลยกฎหมายคุ้มครองหมาหนักกว่า
ฮะ
อึน
คนอีกน
ฮะ
อึนอึนอึนนับคนหมาติดคุกเลยนะคนหมามีกี่เส้นนะ
ะ
ยี่เลยนา
ระวังนะตลอดชีวิตนะ
เขาเขา
ดูดูหน้าตา
เอ๊ะ
ระวังนะ
ดูหน้าตาเซนเตอร์ด้วยเขาเจ้าเนี่ยครับเซนเตอร์
เอ๊ะ เฮ้ย
เซนเตอร์ไปกินเบียร์มาสองลังมา
เนี่ย
ห่อกลับด้วยสองขวด
ไอ้ฮิงฮิง
ห่อกลับด้วยฮิงห่อกลับด้วยสองขวด
ไม่ใช่ ห่อกลับหนึ่งขวด
เอ๊ะ
เน่ เขาบอกสอง
ว่าเช้าบอกสอง
เน
ไม่
เออ
วัน่นี้ว่าจะเอามาให้แล้ว
เขาเขามีการนับนับชื่อเขาเองเนี่ยเซนเตอร์
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ห่อห่อกลับด้วยสองขวด
เออเสียหิงไงพูดไง
เจ๊
ฮะไหนบรรยาย
เซนเตอร์ ฮะ
บรรยาย
มันใหญ่อะไร
วัวไฟฉายอะไรแบบนี้ปะ
อะไร
อย่างนี้เหรอสว่าง
อย่าส่งตา ยายด่า
ใหญ่
เขาเขานับคนหมาติดคุกเลยนะ
อย่าเลย
อย่า
แต่ใจ
เขาว่าทำไม
อื
ทำไม
พี่ได้ไม่เอางี้
ม
ให้มันออกวะ
ได้ใบขับขี่อะไรมา
เออทำอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
ฮะ
ส่วนไม่ส่วนบุคคลของรถยนต์
ทำอะไรกันนะ
ก็ได้แค่รถกระบะดิ
ฮะ
ก็ได้แค่รถกระบะ
ทำทำอะไรกันอ่ะ
เขาก็ไปลงรถยนต์แต่ว่า
ลิลลี่จุ๊บจุ๊บทีนึง
เขาไปลงกัน
เอ๊ะ เอ๊ะเอาใหม่ดิเต้เอาใหม่
อ้าวก็เขาลงคนละอย่างเขาลง
ขอขอใหม่ขอใหม่
สอบ สอบพร้อมกัน
เอ๊ะเอาใหม่สิเอาใหม่แบบ
รถยนต์ รถยนต์กับรถหกล้ออบรมเท่ากัน
ว้า
เอาไว้
หก
เออเอา
เอาไว้
ล้อถึงสิบล้อแต่
ใหม่เออ
ไม่ครับ
ถ้าขึ้นเป็นบ
ไอ้ทีหนึ่ง
มาแล้ว
นี
สามถึงท่
รักรัก
เนาะ
สองอ่ะ
รักเตยไหม
จะอบรมเยอะกว่าบ
ฮะ
จังหวะเหตุผิดเหตุผิดแต่ว่า ไปลงผิด
นี่
เขาคือเอาไปสอบแต่ว่าเขาสามารถครับได้
สุขใจจีเดี๋ยว
ไม่ใช่
เขาจะเอาหกล้อดิ
ไม่ใช่ไม่
เสียฮี เด็กได้ก็เด็กเด็กไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
แดงไม่ได้ก็อดกามแข็งบอก
เออ
เดี๋ยวบุญเนี่ยมาให้พี่ติ่งหน่อย
จะไหนจะเต็มเลยอะ
เออ เออ ประมาณสักยี่สิบไป
เสียฮีชิมหน่อยดิอร่อยไหม
จริงๆนะ
ยี่สิบฟรีนะ
ฮะ
ไม่กินข้าว
อยู่บ้านผม
กินข้าวอ่ะ
ผมแจกคนในหมู่บ้านหมดไปประมาณถุงหนึ่งนี่
ฟรีพี่ได้ของฟรี
โอ้ มุงกี้อะไรเนี่ย
สี่สองศูนย์อ่ะ
สี่สองศูนย์
เออปุกี้นี่
ว้ารถขุดเมืองตัวนี้
ปุกี้นี่ต้องหลักพันแล้วไม่น่าจะสี่สองศูนย์ตรงนี้
ฮะ ดูว่าว้าอันนี้แค่ครึ่งอุ้มนะ
เนี่ยเลยถ้าเต็มอุ้มนี่ยาก
เต็มอุ้มนี่งานเมาเลยนะ
จมเลยนะนี่เนาะ
จมเลยแล้ว
ไม่ค่อยดีด้วยเนาะ
เออ ไม่ใช่กี่เซนนี่
โอ้ใบไทยกัน อันนี้ประมาณแปดสิบเซน
สี่เซน เฮ้ยแต่รถขุดเมืองนี่แบเทคจะน้อยเด้
เออประมาณหกสิบเซน
อ๋อหกสิบเซน
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ เออเห็นมี
อืม
ใครอยากกับเราแข่งครับดินจานนึงครับ
ไหนขอถ่ายรูปคู่หน่อยดิถ่ายรูปคู่แบบน่ารักน่ารักไหนเซตติ้ง
ทำไมไม่เปิดแฟลช ทำไมไม่เปิดแฟลช
เออว่าลืมอ่ะไหนถ่ายรูปคู่แบบน่ารักน่ารักหน่อยดิเซตติ้ง
แล้ว
ถ่ายรูปกับน้องสาวนะครับ
เออ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยโทรศัพท์ตกอ่าเอาใหม่เอาใหม่
โทรศัพท์บินได้
อืม
มันติดปีกมันติดปีก
เอามาโทรศัพท์ตก
อืมโทรศัพท์ตกอืมถ่ายรูปอ่า
มันติดปีก
ไหนถ่ายรูปกับคนมีคู่หน่อยดิลิลลี่ถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
กับคนมีคู่อ่ะกับเซเตอร์อ่ะ
ไม่ ไม่มีใคร
กูได้รูปคู่แล้วแหละได้รูปคู่แล้วแหละพูดผิด
ด้วย
ข้าว
อ่ะกินข้าว
เทมา
เซตติ้งอันนี้รายการอะไรนะ
เลิก
ฮะ รายการอะไรนะ
แหลกลากก็แหลกแหลกไม่ได้ก็ไม่ต้องแหลก
<laughs>
แหลกนะแหลกนะไม่ใช่แหลกนะแหลก
ก็แหลกเป็นเลยสิคะ
อืม
แหลกย่างเดียวอร่อยไม่อร่อยก็กินเหมือนเดิมครับ
อ่า กินกินไป
เด็กสี่ ไม่มาไม่ไม่
อ่า
ไอ้เต้ยพี่กิน
เดี๋ยวเราจะพาแหลกแมง
ข้าวดังให้เป็น
เออ
ด้วยนะคะวันนี้
แรงมาก
เอ็งเอ็ง
ไอ้กระโดดรุ่นหน่อย
แมงเยอะเหลือเกิน
เอ็งก็มีเมียเอออีกอีกเอ้า
เออ ว่าหำแข็งแท้บักเตยมึงเนาะ
เออกินข้าวเยอะเองอ่ะ
พอพอพอ
อ่า
แค่นี้พี่ยังกินหมดเลย
มันอันนี้ กินข้าวไม่หมด
ถ้าพี่กินหมดได้ก็สุดยอดแล้ว
เป็นไงโคโนสิติงวะ
อ้าว
ยังไม่เข้าปากเลย
ยังไม่เข้าปาก
โคหนูเซเตอร์ตอนเนี้ยไม่ใช่โคหนูเสียติ่งนะโคหนูเสียเตอร์เสียเตอร์รับจบตอนท้ายครับตอนปรุงครับ
เออ ได้เหรอดูว่ะ
ใช่แล้วครับ
เลียนิ้วด้วยนะ เป็นไรลูกพี่
อร่อย
ได้จาน งึกหัวคือ
ชำๆเลยครับ
ตอนเง่าตอนเง่า <laughs> จำๆเลยเหรอ
หวานฉ่ำเลยครับ
เย้
เบาหวานจะขึ้นไหมครับเนี่ย
บอกให้หยุดตอนมึงใส่น้ำตาลนะกูบอกให้หยุด
เออ
อร่อยอ่ะ กินทุก
อ่ะ เห็น
ยังไงก็หมด
พี่น้องกินได้ผมก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวผมขอกินก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ แค่นี้แหละ